สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็มาอ่านกันต่อค่ะ จากหนังสือไตรภูมิค่ะ ซึ่งในตอนนี้เป็นตอนที่ เก้า กันแล้วนะคะ เมื่อตอนที่แล้วนะคะเบลก็ได้อ่านกันถึงเรื่องของยมโลกียนรก ซึ่งตามกฎของกรรมนะคะ ถ้าหากว่าคนไหนเนี่ยที่ได้ตกนรกแล้วนะคะ ก็จะไปตกนรกขุมใหญ่ก่อน แปด ขุม หลังจากนั้นนะคะก็จะผ่านนรกขุมบริวารอีกนะคะ เท่านั้นอ่ะยังไม่ถือว่าหมดกรรมค่ะ ยังมีเศษกรรมอยู่ และเศษกรรมนั้นนะคะต้องไปผ่านที่ยมโลกียนรกอีก สิบ ขุมค่ะ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วที่เบลได้อ่านให้ฟังกันไปก็เป็นยมโลกียนรกขุมที่หนึ่งและสองค่ะ และในคลิปนี้นะคะเบลก็จะนำเอายมนรกขุมที่ สามถึงห้า มาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังกันต่อค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ยมโลกียนรกขุมที่ สามถึงห้า ท่านสาธุชนทั้งหลายและพระคุณเจ้าที่เคารพ สำหรับวันพุธนี้มาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระคุณเจ้าตามเคย เมื่อวันพุธก่อนได้ไปพักกันอยู่ที่สิมพลีนรกชั่วระยะเวลา เจ็ด วัน หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระคุณเจ้าที่เคารพ ก็คงจะท่องเที่ยวย้อนไปย้อนมา ระหว่างโลหะกุมพีกับสิมพลีนรก หรือว่านรกขุมใหญ่ นรกบริวารตามอัธยาศัย ทั้งนี้เพื่อเป็นการดูให้ช่ำใจและพิจารณาดูว่าการตายมาแล้วมีสภาพไม่สูญจริงตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวหรือไม่ สำหรับวันนี้ก็ใคร่จะพาท่านพุทธศาสนิกชนและพระคุณเจ้าที่เคารพทุกท่านไปทัศนาจรขุมต่อไป สำหรับยมโลกียนรกซึ่งยังมีอยู่อีกแปดขุม เพราะนรกที่นี้สำหรับโลกียนรกนี้มีทั้งหมดด้วยกันสิบขุม ออกจากสิมพลีนรกต้นงิ้วที่ทรงความศิวิไลและบุคคลทั้งหลายที่ต้องการความสัมผัสต้องพากันมาอยู่ที่นี่สำหรับต้นงิ้วนี้เป็นที่รองรับคนเจ้าชู้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่นอกใจภรรยา นอกใจสามี นอกใจบิดามารดา นอกใจผู้ปกครอง เรื่องราวอันนี้เป็นเรื่องราวของบุคคลที่มีความต้องการตามที่กล่าวมาแล้วแต่วันพุธก่อน ว่านรกขุมหนึ่งคือโลหะกุมพีได้แก่การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็สิมพลีนรกได้แก่การเจ้าชู้ มีความปรารถนาในสัมผัสไม่มีขอบเขต เป็นที่นิยมของบุคคลสองประเภท คือนรกสองขุมนี้ สำหรับโลกียนรกรู้สึกว่ามีบุคคลมาก ตามพระบาลีท่านเรียกว่าสัตว์ ความจริงรูปร่างเป็นคน เรียกว่าสัตว์นรก เพราะนิยมกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันแล้วนิยมกันมาก เพราะว่าลัทธิประเพณีฝ่ายตะวันตกเข้ามามาก เรื่องการพอใจในการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นกีฬาประเภทหนึ่ง แล้วการแสวงหาความรักชนิดไม่มีขอบเขตก็เป็นกีฬาประเภทหนึ่ง ความจริงเรื่องนี้พญายมหรือนรกไม่น่าจะขัดคอเขา แต่จะเป็นเพราะอะไรไม่ทราบจึงกลายเป็นอกุศลกรรมไป เรื่องนี้ขอยกไว้ เพราะเป็นเหตุสุดวิสัยที่ผู้พูดจะพิจารณา ขอนำบรรดาพุทธบริษัทและพระคุณเจ้าเดินทางต่อไป นี่เราเดินทางจากด้านทิศเหนือไปด้านทิศใต้ เดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็พบนรกขุมที่สาม มีนามว่า อสิญญนรก นรกขุมนี้มีสัตว์คอยกัดกินอยู่ตลอดเวลา ตามบาลีท่านกล่าวว่า มีสุนัข มันมีสุนัขตัวใหญ่ๆ ที่คล้ายช้างคอยกัดกินอยู่ตลอดเวลา สำหรับโทษนรกขุมนี้ท่านกล่าวว่าเป็นโทษอทินนาทาน ความจริงโทษอทินนาทานก็ดี โทษปาณาติบาตก็ดี ก่อนที่จะมานรกขุมนี้ ต้องไปเสวยผลในนรกขุมใหญ่เสียก่อน ขุมใดขุมหนึ่ง เพราะเนื่องด้วยกรรมบทสิบ สำหรับกาเมสุมิจฉาจารนี่ก็คิดว่าเหมือนกัน ต้องไปลงนรกขุมใหญ่ก่อน แล้วมาผ่านยมโลกียนรก มันเนื่องด้วยกันกรรมบทสิบเหมือนกัน คือกรรมบทสิบก็มีปานา อทินนา กาเมสาม อย่างนี้มีอยู่ในกายกรรม ฉะนั้นท่านที่ละเมิดกรรมประเภทนี้ต้องไปนรกขุมใหญ่ขุมใดขุมหนึ่ง หรือว่าสองขุมสามขุม แล้วก็ผ่านนรกบริวาร ฉะนั้นท่านที่ละเมิดกรรมประเภทนี้ต้องไปนรกขุมใหญ่ขุมใดขุมหนึ่ง หรือว่าสองขุมสามขุม แล้วก็ผ่านนรกบริวาร จึงมาไล่เบี้ยเฉพาะในโยมโลกียนรกนี่อีกใหม่ สำหรับนรกขุมนี้ไม่มีเรื่องวิจิตรพิสดารอะไร คือว่าในบริวารของนรกมีขอบเขตนั้น มีนายนิรยาบาลคอยควบคุมอยู่ มีสุนัขตัวใหญ่คล้ายๆช้าง ถ้าจะเป็นช้างก็ช้างนรก เพราะว่าเมืองนรกหรือเมืองสวรรค์นี้ คนก็ดี สัตว์ก็ดี ความจริงสัตว์จริงๆในเมืองสวรรค์ไม่มี แต่ในเมืองนรกมี ก็ไม่ใช่สัตว์การเมืองของนรก คือลงโทษสัตว์คือคล้ายๆกับสัตว์ที่เขาฝึกไว้ แต่ความจริงมันเป็นกฎของกรรม กฎของกรรมที่คนทำความไม่ดีลงไป สัตว์ประเภทนี้จึงจะเกิด มีไว้สำหรับลงโทษสัตว์นรก มีสัตว์ตัวใหญ่ๆ ไล่กัดกินอยู่ตลอดเวลาครั้นเข้าใกล้นายนิยบาลก็เอาหอกบ้าง ค้อนบ้าง เอาหอกแทงเสียบ้าง ค้อนทุบเสียบ้าง สัตว์ก็กัดกิน กัดกินเหลือแต่กระดูก พอเหลือถึงกระดูกก็เจ็บแสบนัก ขึ้นชื่อว่าความตายไม่มี สัตว์นรกไม่มีการตาย แม้แต่ชั่วครึ่งวินาทีก็ไม่ตาย ความไม่รู้สึกตัวนี่ไม่มีสำหรับสัตว์นรก ถ้ายิ่งถึงกระดูก สัตว์แทะกระดูกก็ยิ่งเจ็บหนัก พอมันของกระดูกหมดแล้วก็ปรากฏว่ามีเนื้อหนังขึ้นมาตามเดิม ลุกขึ้นวิ่งหนีสัตว์ นายนิรยาบาลก็ไล่ทุบไล่แทง บรรดาสัตว์ทั้งหลายก็ไล่ต้อนกัดกินอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะโทษชอบขโมยทรัพย์สินของชาวบ้าน คดโกงเขาบ้าง จี้ ปล้น เรียกว่าหาทรัพย์สินมาได้โดยไม่ชอบธรรม ที่ชาวบ้านเขาไม่ให้ อย่างกับผู้ที่เรี่ยไรมาแล้วบอกว่าจะทำบุญทำทาน แต่ถ้าว่าเอาเงินจำนวนนั้นไปเป็นสมบัติส่วนตัวเสียบ้าง กีดกันไว้เป็นของส่วนตัวบ้าง ซื้อของถูกบอกว่าแพงบ้าง อย่างนี้น่าจะลงโทษในนรกขุมนี้ แต่ความจริงท่านมีของท่านอีกขุมหนึ่ง นี่พูดถึงนักโกงของชาวบ้าน หรือว่าของสงฆ์ก็ตามไปตกโทษโน่น ไปอเวจีมหานรกมาก่อนแล้ว ก็ย่องมาพักอยู่ขุมนี้ สำหรับเวลาในยมโลกียนรกนี่ไม่มีแน่นอน ท่านไม่ได้บอกกำหนดเวลาไว้ เอาละสำหรับนรกขุมที่สามนี่ บรรดาพุทธบริษัทก็ชมกันตามอัธยาศัย พอสมควรแก่เวลาหรือยัง ถ้าเบื่อแล้วพอใจแล้วก็ติดตามอาตมามา อาตมาจะพาไปอีกขุมหนึ่ง คือขุมที่สี่ ขุมที่สี่นี้ชื่อว่า ตามโพธนะนรก นรกขุมนี้มีหม้อเหล็กแดงแล้วก็เคี่ยวน้ำทองแดงไว้เต็ม คอยรอท่านเป็นเครื่องสังเวย สำหรับท่านที่ได้รับการสังเวยจึงได้รับการเลี้ยงดูปูเสื่อจากนิรยาบาลนรกขุมนี้ เพราะต้องบำเพ็ญบุญบารมีเป็นพิเศษ คือต้องมีบุญเฉพาะอย่าง ต้องเป็นคนมีบุญวาสนาบารมีในเขตนั้น นั่นก็คือท่านผู้ดื่มสุราและเมรัย เรียกว่าของที่ทำให้ใจของเรานี้ฟั่นเฟือนด้วยอำนาจการเสพติด จึงเป็นสุราเมรัยที่เป็นน้ำ เป็นฝิ่น เป็นกัญชาหรือเฮโรอีนอะไรก็ตาม ที่ทำให้มีความมึนเมา สติสัมปชัญญะเคลื่อนจากเดิม หมายความว่าสติสัมปชัญญะที่ดีๆอยู่นี่น่ะ มันมักจะไม่ค่อยดี ดีไม่ดีก็เห็นพ่อเป็นเพื่อนเสียบ้าง เห็นคนที่เคารพนับถือคิดว่าเป็นข้าทาสของเราเสียบ้าง ร้องเอะอะโวยวาย คนเคยอายก็อายไม่เป็น คนเคยหน้าบางก็กลายเป็นคนหน้าด้าน อย่างนี้เป็นต้น คนที่เคยกลัวผีก็กลายเป็นคนกล้าไป นี่ชาวโลกนิยมกัน ว่าสุรานี่เป็นของสำคัญ เวลาจะให้พรกันแล้วก็ ถึงวันเกิดก็ดี ถึงวันสำคัญของบุคคลหรือสถานที่ก็ตาม เวลาจะให้พรกันก็เอาสุราใส่แก้วเข้า ชูขึ้นแล้วก็กล่าวคำให้พร ความจริงพรนี้แปลว่าความประเสริฐ แต่ว่าการเอาสุราไปให้พรนี่มันก็ประเสริฐเหมือนกัน หมายความว่าประเสริฐยิ่งกว่าบุคคลธรรมดา เวลาดื่มสุราเข้าไปแล้ว ความประเสริฐก็หาย คนไม่เคยกล้าก็กล้า คนหน้าบางก็เป็นคนหน้าด้าน ในที่สุดเวลาตายลงมาแล้วก็ประเสริฐกว่ามนุษย์ธรรมดา มาได้รับการสังเวยเลี้ยงดูปูเสื่อจากนายนิรยาบาล บรรดาท่านพุทธบริษัทมองดูข้างหน้าของท่านที่กำลังยืนดู นรกขุมนี้มีไฟแดงฉาน มีไฟนะ เริ่มเข้าพบนรกไฟกันอีกแล้ว พื้นข้างล่างเป็นพื้นเหล็กแดง เหล็กแดงนี่ไม่ใช่ทาสีแดง ไฟเผาจนแดงโชน และบริเวณนั้นก็มีหม้อทองแดง แล้วก็เคี่ยวน้ำทองแดงไว้เกลื่อนกลาดไปหมด พอดีกับปริมาณของคนที่ลงมาในนรกขุมนี้ เรียกว่าจะขาดจะเกินนั้นไม่มี ลงมาเท่าไหร่หม้อทองแดงเกิดเท่านั้น นายนิยบาลจับสัตว์นรกทั้งหมดนอนลงบนพื้นเหล็กที่มีไฟเผาโชน เห็นหรือยัง บังคับให้นอน ถ้าไม่นอนก็ขวานบ้าง หอกบ้าง ค้อนบ้าง ทุบลงไป แทงลงไป ฟันลงไป ต้องนอน นอน ถ้าดิ้นก็มีคนจับท้าย จับหัวกันดิ้น ลองคิดดูว่าไฟก็เผา เหล็กก็แดงโชนเป็นเปลวเพลิง แล้วก็ไหม้ทั้งกายอยู่แล้ว นอนลงไปอย่างนั้นมันจะเจ็บ มันจะแสบ มันจะร้อนเพียงใด สัตว์นรกทุกคน ดิ้นร้องกระวนกระวายมาก น่าสงสาร แต่เป็นการฝึกวิสัยนะ บรรดาท่านพุทธบริษัท เดินทางที่นี่ต้องมีพรหมวิหารสี่ ทรงอุเบกขาเข้าไว้ มีเมตตา มีกรุณา แล้วก็มีอุเบกขา มุทิตายังไม่ต้องใช้ คือที่จะไปพลอยดีใจกับเขาที่ได้รับทุกขเวทนาน่ะ ไม่เอา ไม่ต้อง เอาพรหมวิหารสามก็แล้วกัน เมตตา รักเขาเหมือนกับตัวเรา กรุณา สงสารเขา คิดอยากให้พ้นทุกข์ แต่ก็ต้องทรงอุเบกขา เฉยไว้ก่อน ช่วยเขายังไม่ได้ มันเป็นการสุดวิสัยที่จะช่วยเขาได้ ไม่มีอำนาจ เมื่อบรรดาสัตว์ทั้งหลายนอนลงไปแล้ว เขาก็เอาหม้อที่มีน้ำทองแดงเคี่ยวไว้ดีแล้ว มีกระแสเปลวเพลิงขึ้นมาพรึบพรึบพรึบเต็มหม้อ เอาคีมงัดปากให้สัตว์นรกอ้าปาก อ้าปากแล้วกรอกด้วยน้ำทองแดง น้ำทองแดงเข้าปาก ปากพัง ไหลไปถึงคอ คอพัง ไหลไปถึงอก อกพัง ไหลไปถึงท้อง ท้องพังหมด ร่างกายสลายหมดแต่สัตว์นรกทั้งหลายยังไม่ตาย ร่างกายสลายตัวไปแล้ว ก็ปรากฏว่าเป็นตัวเต็มอัตราตามเดิม ปั๊บเดียว เป็นคนบริบูรณ์ไปด้วยอวัยวะต่างๆตามเดิม แล้วก็ถูกนายนิรยาบาลกรอกอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะสิ้นเวลากฎของกรรม ถ้าจะถามว่าเวลาของกฎของกรรมเป็นกี่วัน กี่เดือน กี่ปีของเมืองนรก ก็ตอบไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้บอกไว้ เอาละสำหรับนรกขุมนี้เหมาะสำหรับท่านที่ชอบดื่มสุราเมลัยหรือของเมาต่างๆ จะเป็นผงหรือเป็นน้ำต้มก็ตาม ที่ทำให้จิตของท่านฟั่นเฟือนแล้วก็ใช้ได้ นี่ขุมนี้ชมพอสมควรแล้ว พูดมากก็เสียเวลามาก คราวนี้ต่อไปก็มาชมนรกขุมที่ห้าสำหรับยมโลกียนรก นรกขุมนี้มีนามว่า อาโยคุระนรก นรกนี้มีก้อนเหล็กแดงเกลื่อนกลาด พื้นนะเป็นเหล็กเผาจนแดงโชนเหมือนกัน มีไฟเผาอยู่ตลอดเวลา ในบริเวณของพื้นที่เป็นเหล็กเผาจนแดงโชน ก็มีเหล็กก้อนกลมๆ คล้ายๆลูกกระสุนปืนใหญ่โบราณ วางแดงอยู่หมด มีไฟเผาสุกอยู่เหมือนกัน นรกขุมนี้มีไว้สำหรับเป็นที่ลงโทษสัตว์ คือนักบุญ เขาเรียกว่ามีไว้สำหรับลงโทษนักบุญ นักบุญประเภทไหน ท่านพุทธบริษัท ประเภทที่มีการเรียรัยบอกบุญ เขามีไว้เฉพาะนะ เมื่อลักขโมยเขาก็มีว่าไว้เรื่องหนึ่ง นี่ว่ากันถึงนักบุญที่มีการเรียรัย มีการบอกบุญ เป็นพระเป็นเณร เป็นเถรเป็นชี เป็นฆราวาส เป็นทายกทายักอะไรก็ตาม มีการลงโทษเหมือนกัน เวลาบอกบุญ เวลาเรียรัยเขามาแล้ว บอกว่านี่จะสร้างโบสถ์ สร้างศาลา สร้างถนน สร้างส้วม สร้างกุฏิ สร้างหอสวดมนต์ อะไรก็ตามเถอะ เป็นเรื่องของบุญก็แล้วกัน เมื่อบอกมาแล้ว เวลาได้มาแล้ว ไม่ยักเอาไปทำหมด บางทีก็กันเสียหมดเลย บางรายเรี่ยไรมาตั้งสิบปี เวลามีคนเขามาช่วย ทำกันจริงๆ จะเริ่มก่อสร้างเข้าจริงๆ ปรากฏว่าเงินที่เรี่ยไรนั้นไม่มีเข้ามาร่วมในงานก่อสร้าง อย่างนี้ก็มี หรือว่าบางรายได้มาแล้วบาทหนึ่ง จ่ายให้กับส่วนที่เป็นกุศลสลึงหนึ่ง หรือสองสลึงก็มีหรือบางรายที่บอกบุญเรี่ยไรเขาหมด แต่ปรากฏว่าเอาเงินไปทั้งเงินเก่าและเงินใหม่ หรือว่าบางรายบอกเรี่ยไรข้าวปลานาเกเขามา แล้วเวลาได้มาแล้ว เอามาวัดเหมือนกัน เอามาสร้างเหมือนกัน แต่มาแบ่งสรรปันส่วนกันก่อน ว่านี่เป็นค่าจ้างของฉันนะ นี่เป็นค่าอาหาร นี่เป็นค่าเครื่องดื่ม นี่เป็นค่าเหล้า ไม่เป็นไรพวกเรา กลเหล้าเป็นธรรมะทางนี้เพราะอะไร เพราะว่าเรามาเรี่ยไรให้แก่วัดนี่ เราก็ต้องกินของวัด แต่ความจริงจะกินแค่อาหารอีก ทั้งบุหรี่ กาแฟตามความจำเป็น อันนี้ผู้พูดเองก็เห็นว่าไม่เป็นไร แต่ทว่าจะต้องตกลงกันไว้กับเจ้าอาวาสเสียก่อน หรือบรรดาคณะสงฆ์เสียก่อน แต่ว่าถ้าจำเป็นไปถึงสุราเมรัยแล้วก็ อันนี้ไม่เป็นเรื่องแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องอภัยกันได้ แต่ความจริงไม่ใช่อาตมาเป็นผู้ลงโทษนะ กฎของกรรมเขาลงโทษ เอาละพูดถึงกฎของกรรมพอสมควร บรรดาท่านพุทธบริษัทและพระคุณเจ้าที่รับฟัง มีความเข้าใจดีอยู่แล้วเรื่องนี้ ไม่ต้องพูดกันมาก อย่าย่องมาสอนหนังสือสังฆราชกัน นี่มันไม่ดี แล้วก็อย่าลืมนะ การพูดนี้ กระผมไม่ได้เรียบเรียงมาเป็นตัวอักษร เวลาพูดวิทยุตลอดกาลไม่เคยเขียนมา เรียกว่าเอาพุงมาพูดกัน เอาความจำมาพูดกัน ถ้าสัมบัติสำนวนมันไม่ดีก็ขออภัยด้วย พูดซ้ำพูดซากไปบ้างก็ขออภัย เพราะว่าไม่ใช่ไม่มีแต่ตัวหนังสืออย่างเดียว เวลาพูดร่างกายก็ไม่ดี ร่างกายเป็นโรคนิทธัง มันเป็นรังของโรคผมป่วยตลอดเวลา แล้วบางวันพระคุณเจ้าจะเห็นว่ามีการจามการไอ มีการกระแอมเพราะคอแห้ง ทั้งนี้ก็เพราะว่าความร้อนจากภายในมันเผาคอ เอาละ เรื่องนี้จะทำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านจัดความรู้สึกในการฟัง ที่บอกไว้ก็เพื่อให้ทราบชัด เพราะว่าสำนวนแห่งการพูด บางวันก็ไม่เป็นเรื่อง บางวันก็พอฟังได้ เอาละ โทษในการที่เขาจะลงโทษสัตว์เขาทำยังไง ความจริงนรกขุมนี้ นายนิรยาบาลแปลว่าบุคคลผู้รักษานรก คือรักษากฎของนรก ทำไปตามกฎของนรก เขาไม่มีเจตนาเรียกกลั่นแกล้ง แล้วไม่มีความโกรธความเคือง อาฆาตมาตร้ายอะไรกันมาก่อน ทำไปตามกฎของกรรม นรกขุมนี้นายนิรยาบาลไม่เหนื่อย เพราะอะไร เพราะว่าสัตว์นรกทุกคนมีความต้องการเอง ด้วยอำนาจกฎของกรรม บังคับให้ลงมาดินแดนแห่งเพลิง พื้นก็เป็นเหล็กแดง เหล็กถูกเผาด้วยไฟจนแดงโชน แล้วมีไฟไหม้อยู่ตลอดเวลา บนพื้นเหล็กมีก้อนเหล็กที่ไฟเผาจนแดงโชน สุกแดงมีความร้อน จัดวางอยู่กลาดเกลื่อน บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ เพราะสมัยที่มนุษย์มีความหิวมาก่อน หิวในลาภสักการ คือว่าเรี่ยไรมาแล้ว กันไว้เป็นสมบัติของตัวเสียทั้งหมดบ้าง บางส่วนบ้าง บางทีก็ตกลงกับคนวัด ตกลงกับชาวบ้านเหมาลูกนิมิต ว่าลูกนิมิตนี้นายเอาไป เอาวันละสามร้อย เหลือจากนั้นเท่าไหร่เป็นของกู อันนี้ผิดระเบียบ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เศษๆ เคยพบมารายการหนึ่ง เขาว่ามีอย่างนั้นไปตามเขา เห็นเขาเรียอะไรบอกว่าจะฝังลูกนิมิตโบสถ์ มีลูกนิมิตติดเรือไป ถามเขาว่าได้วันละเท่าไหร่ เขาบอกว่าทางวัดต้องการวันละสามร้อยบาท เหลือเท่าไหร่คนที่มาเรี่ยไรเอาไปเป็นค่าใช้จ่าย ถ้าเหลือก็เอาไปเป็นสมบัติส่วนตัวไป นี่เพราะว่ามนุษย์พวกนี้มีความหิวมาตั้งแต่เป็นมนุษย์ จึงได้คดโกงเงินที่เขาทำบุญเข้ามา นี่สำหรับทำบุญกับพระศาสนาหรือสาธารณประโยชน์ ตายจากความเป็นมนุษย์แล้วไปลงอเวจีมหานรกก่อน ผ่านอเวจีมหานรกเพราะมีกรรมประเภทอื่นๆ มาผ่านนรกบริวารสี่ขุม แล้วก็มาผ่านนรกที่เบากว่าอีกนิด ขุมที่เจ็ด ขุมที่หก ขุมที่ห้า ตามกฎของกรรม เมื่อพ้นจากนรกขุมใหญ่และนรกบริวารแล้ว ก็มายมโลกียนรก มาขุมที่ห้านี้ เวลาที่ปรากฏคนขึ้นบนนรกขุมนี้ ก็ปรากฏว่าเห็นก้อนทองแดงหรือเหล็กแดงที่เผาโชน มีเปลวไฟด้วยกฎของกรรมบังคับอยู่ แทนที่เธอจะเห็นเป็นก้อนเหล็ก เธอก็กลายเป็นเห็นว่าเป็นชิ้นเนื้ออันโอชะ เกิดความหิว ความกระหายอย่างหนัก วิ่งเข้าไปแย่งกันนะ ไม่ใช่บังคับให้ทำ แย่งกันเพราะเห็นว่าก้อนเหล็กอันเผาแดงโชนเป็นก้อนเนื้ออันโอชะ เป็นเนื้ออย่างดีมีกลิ่นหอม พอวิ่งเข้าไปถึงก็เข้าไปแย่งกันเอาก้อนเหล็กแดงใส่ปาก เคี้ยวกินก้อนเหล็กแดงไม่ใช่สีแดง มันแดงเพราะความสุขของไฟ พื้นที่วิ่งลงไปก็มีไฟตลอดเวลา คือบริเวณที่วิ่งลงไปนั้นเดินไปอยู่นั้นน่ะ มีไฟทั้งห้าทิศตลอดเวลาพุ่งเข้าหากัน พื้นข้างล่างก็เป็นแผ่นเหล็กแดงโชน ก้อนเหล็กที่กินเข้าไปก็เป็นก้อนเหล็กที่เผาแดงโชนเมื่อกินก้อนเหล็กแดงเข้าไป พอถึงปาก ปากพัง ถึงคอ คอพัง ถึงอก อกพัง ถึงท้อง ท้องพัง ล้มลงถึงแก่ความตาย แต่ความจริงไม่ตาย มีความรู้สึก แต่กระดิกกระเดี้ยวไม่ไหว เมื่อกระดิกกระเดี้ยวไม่ไหว ก็ปรากฏว่า มีการทรงกายตามเดิม เมื่อมีการทรงกายตามเดิมก็ลุกขึ้นมีความหิวจัด กฎของกรรมบังคับให้หิวเรื่องความจำว่าไออาหารก้อนนั้นมันเป็นก้อนเหล็กที่เผาไฟจนแดงนั้นไม่มีความจำเลย เพราะกฎของกรรมบังคับ เกิดความหิวขึ้นมาอีก ถูกไฟเผาทั้งสี่ทิศ ข้างล่างก็เป็นพื้นเหล็กที่เผาจนแดงโชนร้อน แต่ความหิวบังคับวิ่งเข้าไปหาก้อนเหล็กแดงใหม่ กินเข้าไปแบบนั้น ทำแบบนั้นอยู่ตลอดเวลา จนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม เป็นอันว่านรกขุมนี้นายนิรยาบาลไม่เหนื่อย เพราะว่าไม่ต้องบังคับให้เขาทำ กฎของกรรมบังคับให้เขาหิว กฎของกรรมบังคับให้เขาเห็นว่า ก้อนเหล็กที่เขาเผาจนแดงโชนนั้นกลายเป็นอาหารอันโอชะ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทและบรรดาพระคุณเจ้าที่เคารพ ชมนรกขุมนี้แล้วนะ ให้นั่งนึกนอนนึกไว้ด้วย ความจริงนรกขุมนี้คนที่เป็นเหยื่อน่ะมากเหลือเกิน ส่วนใหญ่คนที่เป็นเหยื่อของนรกขุมนี้ก็คือนักบุญ ได้แก่ ภิกษุ ภิกษุณี สามเณร สามเณรี อุบาสก อุบาสิกา และแถมชีและเถรด้วย ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าบรรดานักบุญทั้งหลายที่กล่าวมาแล้วนี้อยู่ใกล้ชิดนรกขุมนี้เหลือเกิน และอย่าลืมว่านรกขุมนี้เป็นนรกดอกเบี้ย ไม่ใช่นรกแปะเจี๊ยะ ดอกเบี้ยหรือว่าถอนทุกวัน ชำระทุนกันด้วย ชำระดอกเบี้ยด้วย คืนทุนน่ะเล็กน้อย บางทีเราโกงเงินวัด หรือโกงเงินสาธารณประโยชน์ ห้าสตางค์ สิบสตางค์ เขาก็เอาไปลงอเวจีก่อน ออกจากอเวจีก็ต้องผ่านนรกบริวาร ถ้ามีกรรมอย่างอื่นติดตามอยู่อีก ก็ต้องไปลงนรกขุมใหญ่อื่นต่อไป จนกว่าจะพ้นนั้นมาแล้วจึงมานรกขุมนี้ที่อาตมากล่าวว่าบรรดาพระสงฆ์ก็ดี ภิกษุณีก็ดี สามเณร สามเณรี อุบาสก อุบาสิกา หรือว่าไวยาวัจกรของวัด เป็นผู้ใกล้กับนรกขุมนี้มาก เพราะเคยเห็นกัน เคยเห็นอยู่เสมอๆ บางทีก็ไม่ใช่งานวัด เขาก็เอาเงินของวัดไปกินเหล้าเมาสุรา ความจริงเรื่องของวัดนี่ มันต้องตัดกันแล้ว น้ำดื่มน้ำเมาเรื่องของบาปกรรมอกุศลต้องไม่มี แต่ว่านี่ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของวัด เวลาจะมาจัดงานวัดท่านต้องกินเหล้า ดีไม่ดีก็เอาเหล้ามากินที่วัด แล้วการกินวัดก็จ่าย อันนี้มันจะถูกต้องยังไง เพราะเงินที่วัดจ่ายให้ก็เป็นเงินที่ชาวบ้านเขาทำบุญมา เวลาที่เขาบอกบุญน่ะ ไม่ได้บอกเขาก่อนว่าจะมาซื้อเหล้าเลี้ยงทายกหรือซื้อเหล้าเลี้ยงกรรมการ เลี้ยงเหล้าคนที่มาจัดงานวัด เวลาจะมาบอกเขาว่าจะทำโน่นทำนี่ แต่ว่าท่านทายกตัวดี คณะกรรมการตัวดี ท่านกินเหล้าเข้าแล้วนี่ ท่านก็สั่งเจ้าอาวาสจ่าย เจ้าอาวาสก็จ่าย อย่างนี้ใครจะผ่านไปอเวจี แล้วก็จะผ่านมานรกขุมนี้กันบ้าง ก็ต้องขอตอบว่าทั้งทายก ทั้งกรรมการ ทั้งเจ้าอาวาสไปด้วยกันหมด เพราะว่ามีความเห็นชอบร่วมกัน แล้วอีกประการหนึ่งควรมองดูให้ดี อีกทางหนึ่งของที่เขามาใส่บาตรทำบุญ เขามาใส่บาตรทำบุญแล้วกันเอาไว้ อันนี้ของพระพุทธ ของดีๆที่ท่านทายกชอบใจเอาไว้เป็นของพระพุทธ ของดีๆที่ท่านทายกชอบใจ อันนี้เก็บไว้ถวายพระตอนเพล แต่ว่าพอถึงเวลาเข้าจริงๆ พระฉันแล้วที่ถวายพระพุทธก็มาเป็นของทายก หรือของกรรมการ ตอนที่ถวายพระตอนเพลนี่ก็เหมือนกัน ตอนถวายพระเพล ตอนเพลนี่สี พอถวายเพลเข้าจริงๆ ของดีๆทั้งหลายเหล่านั้นก็ปรากฏว่าพระไม่ได้ฉัน ไม่ทราบว่ามันหายไปไหนหมด นี่มันเป็นอย่างนี้นะ บรรดาท่านพุทธบริษัท มันเป็นอย่างนี้ ถ้าอาการอย่างนี้ปรากฏแล้วก็ ทราบชัดว่าไปกินของที่เขาถวายพระ ญาติของพระเจ้าพิมพิสารไปตกอเวจีมาแล้ว และก็ต้องผ่านนรกขุมนี้ เพราะเป็นการบอกบุญเขาเหมือนกันนะ ไอ้ข้าวแกงที่เขาถวายพระ ถ้าไม่บอกเขาว่าจะทำบุญ เขาก็ไม่เอามาให้ ท่านบรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันพุธนี้หมดเวลาเสียแล้ว จะเลยไปนิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ถ้าเลยขออภัยเจ้าหน้าที่สถานีด้วย เมื่อหมดเวลาก็ขอท่านทั้งหลายโปรดพักอยู่นรกขุมนี้ก่อน สำหรับวันพุธหน้าค่อยเดินต่อไป ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่รับฟัง สวัสดี ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะสำหรับยมโลกียนรกขุมที่สามถึงห้าค่ะ ซึ่งก็สรุปง่ายๆนะคะ ก็คือยมโลกียนรกขุมที่สามนะคะ ก็เป็นขุมที่ทำผิดในข้อของอทินนาทานค่ะ และในยมนรกขุมที่สี่นะคะ ก็เป็นข้อที่ทำละเมิดในส่วนของการดื่มสุราเมรัยนะคะ หลวงพ่อบอกว่าทั้งเป็นลักษณะแบบน้ำแล้วก็เป็นแบบผง ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝิ่นกัญชาเฮโรอีนนะคะ ซึ่งเป็นสารเสพติดทั้งหมดนั่นเองค่ะที่ทำให้สมองหรือสติของเราฟั่นเฟือนค่ะ ก็จะมาตกในนรกขุมที่สี่ของยมโลกีนรกนั่นเอง ส่วนในนรกขุมที่ห้าของยมโลกีนรกนี้นะคะ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าคนที่อยู่ใกล้นรกขุมนี้มากที่สุดก็คือเหล่านักบุญนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์เณรอุบาสกอุบาสิกานะคะ ที่นะอยู่ใกล้หรือเรียกว่าทำการเรี่ยไร แต่ว่าไม่ได้เอาเงินทำบุญนั้นนะไปทำบุญตามความประสงค์ของผู้ที่บริจาคมา เรียกว่ายักยอกหรือเก็บเอาไปใช้เป็นของส่วนตัวนะคะ ก็จะได้ลงนรกขุมนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ เมื่อตกนรกขุมใหญ่มาแล้ว ผ่านนรกขุมบริวารมาแล้ว ก็จะต้องมาเก็บเศษกรรม ก็จะต้องมาผ่านยมนรกอีกสิบขุมค่ะ ว่ากันไปเนาะ ส่วนในคลิปต่อไปนะคะ เบลก็จะนำเอาเรื่องของยมโลกียนรกขุมที่หกถึงสิบค่ะ มาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังกันต่อไปค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นนะคะ ก็โปรดกดติดตามช่องของ wonderbelle เอาไว้ค่ะ เพื่อว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังก่อนใครนั่นเอง สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ แล้วพบกับเบลใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ